ชุมชนคุณธรรมบ้านโพน อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นชุมชนชาวภูไทยที่มีความเป็นอยู่แบบพี่น้อง โอบอ้อมอารี มีการบริหารจัดการชุมชน โดยผู้นำชุมชน บูรณาการร่วมกับทุกภาคส่วน โดยใช้พลังบวร มาขับเคลื่อนนำทุนทางวัฒนธรรมที่โดดเด่น คือ ผ้าไหมแพรวาราชินีแห่งไหม มาขับเคลื่อนการดำเนินงานเที่ยวชุมชนยลวิถี ทำให้ชุมชนคุณธรรมแห่งนี้มีความเข้มแข็งและน่าสนใจ ทำให้นักท่องเที่ยวอยากมาเยี่ยมชม เมื่อเดินทางมาเที่ยวชุมชนยลวิถีที่ชุมชนแห่งนี้ ทุกท่านจะได้ยลวิถีวัฒนธรรมอันงดงาม คือ วิถีชีวิตชาวภูไทยบ้านโพน ทั้งภาษา การฟ้อนภูไทย การฟ้อนละคร และการทานพาแลง อาหารพื้นบ้าน พร้อมกับกิจกรรมทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ตอนเช้า ตามวิถีภูไทยบ้านโพน และมีกิจกรรมเรียนรู้การทอผ้าไหมแพรวา กิจกรรมการเรียนรู้การจักสาน พร้อมเที่ยวชมแหล่งท่องเที่ยวที่โดดเด่น คือ วัดโพชัยบ้านโพน ซึ่งมีสิมโบราณที่งดงาม และไปกราบนมัสการพระบรมธาตุเจดีย์หลวงปู่เขียน ฐิตสีโร ที่วัดรังสีปาลีวัน และมีสวนพุทรานมที่มีชื่อเสียง ที่มีการจัดกิจกรรม มุดมุ้งบายนม ชมสวนมะทัน ในเดือนพฤศจิกายน ถึงเดือนมีนาคม พร้อมกับเที่ยวชม ศูนย์ศิลปาชีพทอผ้าแพรวาบ้านโพน ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ศิลปวัฒนธรรม วิถีชีวิตชนเผ่าภูไทยบ้านโพน เป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญที่ใช้ในการต้อนรับนักท่องเที่ยว
การบริหารจัดการในชุมชนนะครับ เราเน้นในเรื่องของการบริหารจัดการแบบธรรมาภิบาลนะครับ เน้นการมีส่วนร่วมของชุมชน
สำหรับเทศบาลตำบลโพนนะคะก็มีบทบาทในเรื่องของการส่งเสริมสนับสนุนให้พี่น้องในชุมชนของเราได้เอาต้นทุนทางวัฒนธรรม มาต่อยอดในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยว เอาผลิตภัณฑ์ชุมชน เช่นผ้าไหมแพรวาและก็ของดีที่เรามีอยู่ โดยผ่านช่องทางในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ ผ่านช่องทางทางโซเชียลและก็คลิปดีๆ ที่เรามีอยู่ในชุมชนของเรานะคะ ให้นักท่องเที่ยวหรือว่าผู้ที่สนใจได้เข้ามาซึมซับและก็เห็นของดีๆในชุมชนของเราค่ะ
ชุมชนคุณธรรมบ้านโพน อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นชุมชนชาวผู้ไทยที่มีวิถีวัฒนธรรมประเพณีสืบทอดกันมายาวนาน ชุมชนบ้านโพน ใช้พลังบวร บ้านวัดโรงเรียน ในการขับเคลื่อนงานทุกมิติ จึงเป็นชุมชนที่มีความเข้มแข็ง
นอกจากนี้ยังมีบุญประเพณีที่โดดเด่นคือ ประเพณีบุญบั้งไฟแพรวากาฬสินธุ์ซึ่งจัดในเดือนพฤษภาคม มีขบวนแห่บั้งไฟที่ยิ่งใหญ่และเป็นเอกลักษณ์ของชาวภูไทบ้านโพน ประเพณีมหัศจรรย์ถิ่นภูไทราชินีแห่งไหมพุทรานมบ้านโพน เป็นงานที่มีชื่อเสียงระดับประเทศ มีการจัดประกวดผ้าไหมแพรวา และประกวดพุทรานม และการจัดแสดงวัฒนธรรมภูไทที่ยิ่งใหญ่อลังการ
การทอผ้าไหมแพรวานี่เป็นชีวิตจิตใจของชาวผู้ไทยบ้านโพนค่ะ คือของส่วนนี้มันมีมากแต่ปู่ย่าตายายเลยค่ะ
ในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนของทางโรงเรียน ในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรม แล้วก็นำหลักสูตรการเรียนการทอผ้าไหมแพรวามาใช้ในสถานศึกษา การจัดการเรียนการสอนของเรานี่เราทำอย่างต่อเนื่อง แล้วก็เชื่อมโยงกับภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มีพี่น้องชาวบ้านเขาทำงานพวกนี้นะครับ แล้วก็มีประสบการณ์แล้วเราก็เอาภูมิปัญญาท้องถิ่นเข้ามาสอนในโรงเรียนนะครับ
และชุมชนยังมีศูนย์เรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงกับกลุ่มพุทราแปลงใหญ่ และชุมชนลังสีปาริวัน ก่อนกลับพลาดไม่ได้ที่จะต้องเลือกซื้อสินค้าทางวัฒนธรรมในย่านการค้าผ้าไหมแพรวา
การพัฒนาของกลุ่มก็จะพัฒนาเป็นพุทรากลางมุ้งนะครับปลอดสาร แล้วในอนาคตเราก็จะพัฒนาให้เป็นพุทราออร์แกนิกนะครับ จะได้มีความปลอดภัยนะครับ ทั้งผู้บริโภคและก็ผู้ผลิตนะครับ
มีการจัดโปรแกรมการท่องเที่ยวภายในชุมชน ทั้งโปรแกรมแบบ One Day Trip และ 2 วัน 1 คืน โดยมัคคุเทศก์ในชุมชน และเชื่อมโยงเส้นทางการท่องเที่ยวกับแหล่งท่องเที่ยวที่โดดเด่นอื่นๆ เช่น สุดยอดชุมชนคุณธรรมต้นแบบเที่ยวชุมชนยลวิถี ชุมชนคุณธรรม บ้านโนนบุรี อำเภอสหัสขันธ์ และมีโฮมสเตย์ที่ได้มาตรฐานไว้รองรับนักท่องเที่ยวได้มากมาย
ค่ะสำหรับการท่องเที่ยวอีกรูปแบบหนึ่งของชุมชนยลวิถีบ้านโพนก็คือ การท่องเที่ยวแบบเชิงวัฒนธรรมเนาะค่ะไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมการแต่งกายด้วยชุดผู้ไทย อาหารพื้นบ้าน หรือแม้กระทั่งการท่องเที่ยวที่มาพักแบบบ้านโฮมสเตย์สัมผัสชีวิต ชาวชุมชนยลวิถีบ้านโพนเนาะค่ะ
ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ชุมชนยังได้ปรับรูปแบบการขับเคลื่อนประชาสัมพันธ์ และการจำหน่ายสินค้าทางวัฒนธรรม ผ่านการไลฟ์สดทางเพจสหกรณ์ศูนย์ศิลปาชีพทอผ้าไหมแพรวาบ้านโพนกาฬสินธุ์จำกัด ชุมชนคุณธรรมบ้านโพนมีความพร้อมและรอคอยการมาเยือนของทุกท่าน มาสัมผัสเที่ยวชุมชนยลวิถี ประเพณีวัฒนธรรมภูไทย และผ้าไหมแพรวา ณ ชุมชนแห่งนี้ด้วยความยินดียิ่ง
ชุมชนยลวิถีบ้านโพนเอ